สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งวัวน้อยจ้า ช่องบ้านไร่ชัยชาญคือเก่าละจ้า อันนี้งัวน้อยนะจ้า ออกใหม่สองตัว ออกมาเดือนเดียวกันเนาะจ้า ก็เป็นหมู่กันอ้ายกับน้องจ้า ตัวหนึ่งตัวผู้นี่ตัวกำลังกินเฟือง หัดกินเฟืองเนาะจ้า เป็นตัวผู้ เนี่ย พากันนอนกินแข่งกันเนาะจ้า อันตัวแม่ ตัวเลียขาอยู่นั่นตัวแม่จ้า ตัวผู้นี่ลูกอันสติงเรย์ ตัวแม่ลูกอเมริกาจ้ะ อัปเดตเนาะ กำลังประมาณเดือนหนึ่งจ้ะ กำลังกินหญ้ากินเฟืองหั่นล่ะจ้ะ กำลังเป็นตาฮักตาแพง แต่ว่าตัวผู้นี่ขี้ดื้อบักคักเลยจ้ะ ดื้อแฮง ยามมื้อเช้านี่ม้างคอกออกซุมื้อจ้ะ ได้ไล่ไว้นะ ม้างคอกออกเอาเอง เพิ่นอยากออกมานอกคอก รู้จักความจ้ะ ตัวแม่นี่ รู้จักความ มักหยอก มักคนหยอก ตัวเนี้ย หูก็โบดดีเด้อจ้ะ หูออกสีดำๆ ได้แม่ ลูกอเมริกาจ้ะ ตัวนี้ถือว่าผลงานก็ดีอยู่จ้ะ แม่หูยาว แต่ว่าหูออกมาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าพัฒนาการดีอยู่จ้ะ เรื่องหูเนาะ อันนี้เฮ็ดเขาจ้ะ แต้มเขาไว้ มันทันได้แห้ง กำลังสิแห้งเนาะจ้ะ แต้มเขาไว้แต่น้อยๆ มันก็สิลอกออกเนาะจ้ะ เฮ็ดแต้มเอา